แล้วตอนนี้นะครับวันที่ 31 ครับ MG3 กำลังจะเปิดตัว MG3 ของเรานะครับเป็นรถ Hybrid Plus นะครับมีทั้งหมด 2 รุ่นรุ่น D กับรุ่น X แต่ตอนนี้ยังไม่มีเปิดราคามานะครับ วันนี้ผมจะมาดูนะครับว่าเซลล์โชว์รูม MG ลำลูกกาเนี่ยจะเดาราคากันถูกหรือเปล่า ไปดูกันครับ นัด MG3 จะมีรุ่น D กับรุ่น X ใช่ป่ะนัดคิดว่าราคาเท่าไหร่รุ่น D เท่าไหร่รุ่น X เท่าไหร่ คิดว่าคาดว่าใช่คาดว่า
อ๋อทำคลิปใช่ไหม ถ้ารุ่น D ก็น่าจะไม่ข้ามห้า
ไม่ข้ามห้า
อ่า
X อะ
X ก็อาจจะสักหกนิดๆประมาณนี้แต่ถ้ามา59ก็สวยเลย
5กับ 59สวยเลย
ถ้ารุ่น X นะ
ไปดูคนต่อไปพี่อ้นคิดว่าเท่าไหร่พี่คิดว่า D เท่าไหร่ X เท่าไหร่
ดีเหรอ599
ไอ้
599 900
อันนี้เป๊ะเลยนะ599 900
599 900 X 699 900
เฮ้ยนี่อันนี้คิดจากสถิติที่ MG จะตั้งราคา
แต่ว่าประมาณนะชัวร์ๆใกล้เคียงเลยนะ ประมาณ5เอ้ย6 5 9 900มันชอบตกเศษ99
อ๋อชอบตก99เอ้ยเดี๋ยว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 เออฉายนิดนึงครับมีคนขัดมีคนแย้งมีคนโบกมือ
เดี๋ยวมีรางวัลอะไรหรือเปล่าถ้าทาย
มีคนโบกมือมีคนแย้งมีคนแย้งอ่ะ
ตัว D นะ รุ่น D นะจะอยู่ที่
มองกล้องมองกล้องพี่มองกล้อง
549 900
เฮ้ย
54 และตัวท็อปจะอยู่ที่ 619 900แล้วสเปคเต็มมาก
อือหือ
สวยด้วย
อันนี้คุณช่องอะไรพี่ฝากช่องเลย
วันวิสา Channel ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ วันวิสา Channel ค่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นช่องให้
ฮะผมเหรอ
ฝากช่องทีนึง
นัดโกคาครับ
นับฟองค่ะ
อ้นฟอร์คา
เดี๋ยวลูกค้านะฮะสามคนนี้คนไหนทายถูกเข้าช่องนั้นเลย เข้าช่องนั้นเลย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ขอรวมสามคนนี้ขอแพ็คสามเลยได้ไหม
569 569
ยังฝากช่องก่อนฝากช่องก่อน
พรมุนี
เอามานี่
พี่กีตาร์ชมรถสวยค่ะ แคท MG ค่ะ
อ่ะรวมเลยพี่ เท่าไหร่ที่ว่าตัว D กับตัว X
569 569 ตัว D ตัว D
56มีคนใส่หัวอีกอะไม่ต้องกล้องไม่ต้องแล้วกล้องไม่ต้อง
ตัวท็อป
56 D 569ตัวท็อปเท่าไหร่พี่
629
629สังเกตว่าทุกคนจะลงด้วย9ทั้งหมด จะเป็น99จะลง
มันจะชอบ9กับ4นะ
ก็คือคิดว่ายังไงไม่เกิน7
ไม่เกิน
ไม่เกิน7แน่นอน
แน่นอน ไม่ถึง6ปลาย
ไปเดี๋ยวเรามารอดูว่าของจริงจะเท่าไหร่อ่ะสุดท้ายฮะสุดท้ายนะ ผมจะพามาดูคนนี้ ผมจะพามาดูคนนี้คนดังจ๊อบจ๊อบ Channel คิดว่าตัว D เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8
549 900
เฮ้ยเฮ้ย549 900ตัว X อ่ะ
ตัว X เหรอ 609 900
609 900กับ549 900เมื่อกี้พี่ยุ้ยบอกตัว X เท่าไหร่นะอ่ะนิดเดียว diff กันนิดเดียว เดี๋ยวไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอก สมหญิงอีกคนนึงพี่สมหญิงนี่นั่งอีกคนนึงพี่สมหญิง Channel ครับ พี่คิดว่าตัว D เท่าไหร่ตัว X เท่าไหร่เดาเอา
ตัว D เหรอ
500,000 500,000ปลาย
500,000ปลายตัว X อะพี่
600,000ต้น
600,000ต้นขอเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลย99 99 ลงท้ายก็
อ่ะ 590,000ตัวดีนะ
590,000
ตัว X 620,000อ่ะ
ฮะ
629
ใกล้เคียงกับพี่ยุ้ย พี่สมนุ่นพี่ นิดนึงพี่ D กับ X เท่าไหร่
พี่ว่าเปิด590,000 599,900
ตามหลักของการตั้งราคาของ MG
MG ที่มันตั้งมาใหม่ แต่ว่าตัว X อะน่าจะไม่ถึง690,000แต่น่าจะประมาณ650,000 659,900 มันน่าจะประมาณกลางๆ
ใกล้เคียง
เพราะว่า
โอ้โห ตกใจหมดพี่ เขาแค่ขยับ
โอ้แค่ขยับ
โอ้
แค่ขยับ
นี่ก่อนเอิร์ธเอานี่ก่อนนี่ก่อน
สถานการณ์เปลี่ยน
ให้พี่นุ่นฝากช่องก่อนเมื่อกี้
ฝากช่อง
ตกใจหมดเลยพี่
ฝากช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่งด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ
เกือบไม่ได้ยืนแล้วเมื่อกี้ อีกสองคนนี้ขอแพ็ครวมเลย ตัว D ตัว X คิดว่าเท่าไหร่
น่าจะ
ห้าแสนกลางๆป่ะอาจจะไม่ถึง599
599
อาจจะไม่ถึง 599ประมาณ 53 52 เป็นไม่ได้ไหม
เลยนะ ใช่ 54 น่าจะ54 55ป่ะ
50ตัว X อะ
คิดว่าน่าจะหกกลางๆอ่ะหกกลางๆ
6กลางๆ
เออ 659
6 อ่ะเป็นไปได้ฝากช่องหน่อย
MG สนุกสุดซอยครับ
ครับผม
ค่ะ ช่องเดียวกันค่ะ MG สนุกสุดซอยค่ะ
เฮ้ย คนดังอีกคนนึง นี่ก่อนมานี่ก่อน พี่
โอ้ยมีโอ้ยเก็บลิขสิทธิ์
MG 3ตัว D กับตัว X กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้พี่คิดว่าราคาเท่าไหร่ตัว D เท่าไหร่
539
ตัว X พี่
599
599 39 59ห่างกันเท่าไหร่เนี่ยกี่หมื่นเนี่ย
6
เป็นไปได้
เพราะว่าแรงม้ามันต่างกัน
แรงมาเฮ้ยให้ข้อมูล มี spoil ข้อมูลด้วยฝากช่องหน่อยพี่เผื่อลูกค้าติดตาม
พิมพ์ดาว Channel นะคะ ฝากได้ค่ะ
ถ้าพี่พิมพ์ดาวไทยถูกนะซื้อพี่พิมพ์ดาวเลยครับลูกค้า นี่คนนี้
ยังไม่ปีก
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายวิวนี่มันวิวเวอร์วิวเวอร์วิวเวอร์นี่ฮะวิวเวอร์ คิดว่าตัว D เท่าไหร่
MG 3ใช่ไหมคะ
MG 3กำลังเปิดตัวเนี้ย
559
ตัว X อ่ะ
609
โอ้ย คนเดียวปะคนแรกปะไทย609คนแรกปะ
อะไรถูกได้อะไรคะเนี่ย
ไทยถูกได้ลูกค้า
โอเคค่ะ ถ้าราคาถูกมาติดต่อ Viewer Channel ได้เลยนะ
วิวเวอร์ฝากช่องอีกทีนึง
ช่อง YouTube ค่ะ Viewer ค่ะ TikTok น้องวิวขาย MG แล้วก็เบอร์ 0935355465 ฟังไม่ทัน 0935355465 Viewer ค่ะ
โอเค ขายถูกตัววิวเวอร์ครับผมสุดท้ายขออีกคนนึง ขออีกคนนึง Specialist MG Master ของเรา พี่บอยฮะ MG 3กำลังจะเปิดตัวเดือนสิงหานี้วันนี้ยังไม่รู้ราคานะยังไม่เปิดราคานะฮะมีตัว D กับตัว X ในฐานะที่เป็น MG Master ขอราคาคาดการณ์หน่อยพี่ตัว D เท่าไหร่
ตัวดีใช่ไหมฮะ อืม ตัวดีใช่ไหม
ครับ
ตัวดีน่าจะ เอาเป็น589แล้วกัน
เฮ้ย คนเดียวปะเนี่ย589เนี่ย
589
ตัว X พี่
ส่วนตัว X เหรอฮะ น่าถ้ามีเรื่องระบบความปลอดภัยน่าจะห่างกันประมาณสักแสนหนึ่งอะ
100,000 คิดว่าคาดว่าจะเพิ่มมาในเรื่องของระบบความปลอดภัยดีกับ
อ่า
X คิดว่าเพิ่มมาในส่วนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ห่างกันประมาณ100,000 ได้ระบบความปลอดภัยเพิ่ม
อ่า ถูกต้องครับประมาณนั้นก็แสนหนึ่งก็589บวกแสนหนึ่งก็เป็นหกสัก689อ่ะ
ครับผม
นะครับโดยประมาณ
และทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือแค่การคาดการณ์นะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่คิดว่า MG3 จะราคาเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครทายถูกนะครับนิกนิกมีบัตรน้ำมันให้ 2,000 บาทครับถ้าซื้อรถกับนิกนิกนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับวันนี้ครับนิกนิกขาย MG ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ